ยามหมู่บ้านของเฮาเนาะค่ะ มีงานบ่ว่าสิเป็นงานศพ งานบวช งานแต่งงาน งานขึ้นบ้านใหม่ พี่น้องแต่ละคนเพิ่นก็สิมาร่วมแรงร่วมใจกันในการทำกับข้าวกับปลาเนาะค่ะ ไว้ถ้าเลี้ยงคนยามมื้อเช้าเลี้ยงพระพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ มันก็เป็นภาพบรรยากาศที่อบอุ่นค่ะ ทุกๆคนภายในหมู่บ้านก็สิมาร่วมแรงร่วมใจกันเฮ็ดอาหารค่ะ นี่กำลังคนลาบจ้ะพี่น้องจ๋า ลาบหมู ลาบหมู คนเสร็จแล้วเราก็จะเอามาตักใส่ถุงค่ะทุกคนคะ ตักใส่ถุงห่อให้เรียบร้อย ไม่ว่าจะเป็นกับข้าว เอ่อ เรามีอะไรบ้าง วันนี้เรามีผัดหมี่ เรามีต้มจืด เรามีลาบหมู เรามีขนมจีนน้ำยา เรามีต้มจับฉ่าย หรืออะไรก็ตามแต่ เราก็จะเก็บ เก็บ เก็บ เก็บใส่ถุงรวบรวมมัดไว้ค่ะทุกคนคะ อ่า ในหนึ่งชุดก็จะมีครบทุกกับข้าวที่เราทำทุกอย่างเลย เก็บไว้ห่อเป็นชุด เป็นชุด เป็นชุดไว้ค่ะทุกคนคะ นี่เอามารวบรวมไว้ค่ะ เอาไว้แจกพ่อแม่พี่น้องยามมื้อเช้าที่เพิ่นมาซอยบุญซอยงานเนาะจ้า พี่น้องจ๋า